มื้อนี้ได้ ตัวนี้มาซิมลองเบิ่งค่ะ นี่เด้อ สามร้อยสี่บาท อันนี้ โอ้ย ใส่เวลาอบ สิบ สิบแปดเดือนค่ะ สิบหกถึงสิบแปดเดือน สิบหกถึงสิบแปดเดือนสิประมาณเนี่ยเป็นแฮม เป็นแฮมนะคะ ข่อยบ่ได้กินดิบเด้อนี่ บ่ได้กินดิบคือจังปลาไหลเด้อค่ะ แต่อันนี้มันเป็นแฮมที่ฝรั่งเขาก็กินกัน ใครๆก็กินกัน กินกับวงกับไวน์ <laughs> อื้อหือ อันนี้ค่ะ แฮม เนี่ย ก็ต้องซื้อมากินเองที่บ้าน เพราะไปกินที่ร้าน มันมีตั้งแต่ชีส มันบ่มีผัก <laughs> อืม แฮมเด้อค่ะแฮมแฮมแฮมอันเนี้ย บ่แม่นเนื้อดิบเด้อบ่แม่นปลาไหลดิบเด้อนี่แฮมที่ฝรั่งเขากินกับวงกับไวน์น่ะแหม อืม แม่หนูนาซื้อมากินอยู่บ้าน ถ้าไปกินอยู่ร้านมันบ่มีผัก โอเค <laughs> เห็ดกับอะโวคาโด อื้อหือ อือหือ อันนี้แซ่บพี่น้อง เห็ด เอาไปนึ่งเด้อ นึ่งก่อนค่อยเอามาทำมาใส่น้ำจงน้ำจิ้ม กินเอ็ดนี่เฮียมันจะออกดีดีพี่น้อง ให้พวกเจ้ากิน หลังอาหารเที่ยง หรือ ช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามบัดนี้เขาไปคุมอาหารตอนแลงตอนแลงเนี่ยพวกเจ้าอยากจ่อยไว้ ขนมเส้นอย่ากินพวกกระทงกะทิอย่ากินมันสิลีนมันสิเฟิร์มเนี่ยพี่น้องกินน้ำตามเวลาลดบวมเฮาดีดีคุ้มหิวแก็บจับปัดตัวเนี่ยค่ะคนมีโรคกับ มีโรคประจำตัวก็กินได้อีแม่ก่อนคำกินหลังอาหารเด้อ ซองแถมซองราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท เพียงหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะคะ มันสิลีนดีนาทานซุมือซุมือซุมือนะเขาต้องมีตัวซอยปลอดภัยค่ะเนี่ยไม่งั้นโรคประจำตัวจะกินได้เหรอ ลีนไปทานไปเถอะนะ ออกกำลังกายไปน้ำแดงเป๊ะเวอร์อันเป็นไขมันยานๆนะยานตรงลงตะเลงนะไขมันของเขามาหลายมันยานๆมันบ่ firm มันบ่เขาทานเอสเน่ไปเอสเน่เนี่ย มันสิไปเร่งเร่งหมายถึงว่า L-carnitine เนาะมองไหนที่เป็นไขมันมันสิไป burn burn ออกเป็นเหียเหงื่อออกเหงื่อออก เหงื่อออกวันนี้ไขมันของเขาเนี่ย ลดทุกวันลดทุกวันทุกวันทุกวัน ไปละ